สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการกำจัดแมลงหวี่หรือ Fruit Fly สิ่งที่ควรรู้คือ หนึ่ง ดึงดูดด้วยกลิ่นหมักดอง แมลงหวี่ถูกดึงดูดเป็นพิเศษด้วยกลิ่นของผลไม้ที่สุกงอม น้ำหวานที่หก หรือสารที่กำลังหมักดอง เช่น ไวน์ น้ำส้มสายชู ก้นแก้วน้ำอัดลม ซึ่งเป็นแหล่งอาหารและแหล่งวางไข่ สอง วงจรชีวิตรวดเร็ว แมลงหวี่สามารถวางไข่และฟักตัวได้ภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง ในเศษอาหารเน่าเสีย ทำให้จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนดูเหมือนมาจากไหนไม่รู้ สิ่งที่ไม่ควรทำคือ หนึ่ง ห้ามฉีดสเปรย์แล้วจบ การฉีดสเปรย์ฆ่าได้แค่ตัวเต็มวัยที่เป็นอยู่เท่านั้น แต่ไข่และตัวอ่อนที่ซ่อนอยู่ในแหล่งอาหารเน่าเสียยังคงอยู่ ทำให้แมลงหวี่กลับมาใหม่เสมอภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ห้ามทิ้งเศษผลไม้หรือขยะเปียกเปิดฝาไว้ การทิ้งเศษเปลือกผลไม้ เปลือกหัวหอม หรือขยะที่มีความชื้นในถังขยะที่เปิดโล่ง คือการสร้างบ้านเพาะพันธุ์ชั้นดีให้แมลงหวี่ ข้อแนะนำคือ หนึ่ง กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ให้หมดจด สิ่งสำคัญที่สุดคือการค้นหาและกำจัดเศษผลไม้ที่เน่าเสีย น้ำที่หก หรือขยะอินทรีย์ที่หมักดองทั้งหมด รวมทั้งการล้างถังขยะและท่อระบายน้ำที่มีเศษอาหารค้างอยู่ สอง ใช้กับดักน้ำส้มสายชูหมักจาก apple cider vinegar ผสมน้ำยาล้างจาน หนึ่งถึงสอง หยด คลุมด้วยพลาสติกใสเจาะรูเล็กๆ เพื่อดักจับตัวเต็มวัยที่ยังหลงเหลืออยู่ หวังว่าทุกท่านเมื่อฟังแล้วจะนำไปปรับใช้กันนะคะ จากที่ทุกท่านฟังแล้ว ถ้าพอได้ประโยชน์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ